วางเครื่อง สอง ZZ กี่บาท
ค่าเครื่องเกียร์กล่องเพลารวมถึงค่าวางเนี่ยกลมๆประมาณแสนสองค่ะ แต่ราคาแสนสองยังไม่รวมวายสายนะคะวายสายเข้าไมค์อ่ะประมาณ เจ็ดพัน แล้วก็มีวายสายไปพ่วงแบตข้างหลังอีก สองพัน บาท ค่าแบตเตอรี่อีก ห้าพัน แล้วก็มีเพิ่มสายกาวไปอีก พันห้าร้อย นะคะ เดิน head สูตร สี่ สอง หนึ่ง หมื่นสามพัน เดินท่อใหม่ทั้งหมดนะคะ สองจุดห้า นิ้วราคา แปดพันห้าร้อย แล้วก็ใส่ปลายท่อเป็นของบิดนะคะ ราคา สามพันแปดร้อย บาท regulate รางใส่น้ำมัน หมื่น บาท ก็หัว fitting สามพัน บาท พวกระบบปั๊มติ๊กรีเลย์ต่างๆเนี่ยประมาณ หกพัน ค่ะ ทำที่กั้นกรองใหม่ สองพัน นะคะ แล้วก็มีท่อ ไอ ดี พันห้าร้อย ข้างในเนี่ยมินใช้กล้องของ บี เอ็ม ซี นะคะ สามจุดห้า นิ้วราคา สามพัน บาท หม้อน้ำมินเดินใหม่ทั้งระบบนะคะ รวมพัดลมด้วย หมื่นหกพัน ทำระบบเบรกหม้อลม สอง ZZ นะคะ ทั้งปั๊มคลัตช์บนคลัตช์ล่าง กระปุกสายเบรกถักทั้ง สี่ ล้อ หมื่น บาท ระบบแอร์ใหม่ทั้งระบบ หมื่นห้าพัน บาท มูเล่อุดมวัน หกพันห้าร้อย บาท มีไฟวิว ที อาร์ ดี คัต เอ็กซ์ ดี นะคะ หมื่น บาท เปลี่ยน rack ใหม่ สี่พัน บาท service พวกแบบซีลรอบเครื่องประมาณ สี่พัน บาทค่ะ แล้วก็น่าจะมีอีกหลายอย่างที่ลืมพูดนะคะ อย่างที่บอกไปว่าราคาทั้งหมดแค่ค่าวางเครื่องเนาะไม่ได้รวมช่วงล่างแล้วก็ไม่ได้รวมอื่นๆอีก เดี๋ยวถ้าอื่นๆเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปค่ะ